Good morning สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทับสองทุกคนนะครับ อ่าวันนี้เราอยู่ในเรื่องของ At the Zoo นะครับเนาะในเรื่องของสวนสัตว์ เราลองดูดูซิว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับเนาะอ่าเราลองพูดภาษาไทยก่อนก็ได้เนาะนี่ตัวอะไรเอ่ยเนาะ อันนี้เป็นตัวแรคคูนใช่ไหมอ่านี่เป็นตัวอีกัวน่าเนาะอันนี้เป็นคล้ายๆลิงเลยเนาะนี่เป็นเต่า อันนี้เป็นเสือ มีอะไรเอ่ยมีนกฮูกมี เหยี่ยว มีนกแก้วเนาะ มีงูด้วย มีช้าง มีอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ใครรู้จักบ้าง อันนี้คุณครูก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่เป็นชะนีหรือเปล่าเนาะ อ่า อันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย คล้ายๆตัวสล็อตเลยเนาะ อ่า แล้วมันจะมีอีกตัวอยู่ซ่อนอยู่ข้างหลังครูเนาะ อ่ะ ทีนี้ ที่เราได้เรียนเป็นบทก่อนเนาะ เราเรียนว่า อ่า อย่างเรา อย่างเราจะพูดว่า ช้างมัน อ่า ว่ายน้ำได้ หรือว่าช้างมันว่ายน้ำไม่ได้เนาะ นกบินได้ แต่นกว่ายน้ำไม่ได้เนาะ เสือ ปีนต้นไม้ได้ หรือว่าลิงปีนต้นไม้ได้ แต่ มันว่ายน้ำไม่ได้เนาะ วันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำถามที่ว่า ถ้าเราถามเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ครูจะพูดภาษาไทยก่อนเนาะว่า อ่า ช้าง อ่า วิ่งได้ใช่ไหม อย่างเงี้ยเนาะ เราจะตอบเป็นภาษาไทยว่ายังไง เราก็ต้องตอบว่าใช่ มันวิ่งได้ อย่างนี้เนาะ อ่า ที่สมมติว่าคุณครูจะถามอีกว่า ช้าง มันปีนต้นไม้ได้ไหม อ่า ทีนี้ถ้าเราจะตอบภาษาไทยเราก็จะตอบว่า ไม่ มันไม่ได้ อย่างนี้เนาะ อันนี้เราจะมาเรียนคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกันเนาะ ว่าเราจะถามว่าอย่างไรเนาะ แต่ก่อนอื่นเราลองมาคำทบทวนคำศัพท์คำกริยาที่ได้เรียนไปในบทนี้ก่อนเนาะ อ่ะคำแรกเรามาทบทวนก่อน คำแรกอ่านตามคุณครูเนาะ คำแรกอ่านว่า swim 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 แปลว่าว่ายน้ำเนาะ มีตัวอะไรบ้าง สะกดตามคุณครูนะครับ มีตัว S W I M swim แปลว่าว่ายน้ำเนาะ ต่อไปตัวนี้ปีนต้นไม้เนาะ อ่านว่า climb trees climb trees อ่ะ climb แปลว่าปีนเนาะ trees แปลว่าต้นไม้เนาะ เดี๋ยวเรามาสะกดก่อนคำว่าปีนหรือว่าคำว่า climb มีตัวอะไรบ้างเนาะ มีตัว C I C L I M B climb อ่ะตัวนี้ไม่ต้องออกเสียง B เนาะ tree T R double E S climb tree climb trees เนาะปีนต้นไม้เนาะลิงก็ปีนต้นไม้ได้ปลาก็ว่ายน้ำได้เนาะอ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งเป็น zebra เนาะเป็นม้าลายม้าลายเนาะคำศัพท์ในคำกริยานี้ก็คือคำว่า jump jump ออกเสียงตามนะ jump มีตัว J U M P jump แปลว่ากระโดดเนาะต่อไปคำว่าบินเนาะก็คือคำว่า fly fly มีตัว F L Y อ่าในคาบที่แล้วเนาะเราได้เรียนเกี่ยวกับประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธเนาะตัวอย่างเช่น ปลาเนี่ยมันว่ายน้ำได้ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่าอย่างไรเนาะเราก็คำศัพท์มาก่อนเนาะนี่เป็นปลาตัวเดียวเราก็ใช้ a fish can swim อ่านตามคุณครูเนาะ a fish can swim a fish ก็แปลว่าปลาเนาะเนาะปลาตัวหนึ่งเนาะ can ตัวเนี้ยนะเป็นคำกริคำช่วยกริยาเนาะแปลว่าสามารถเนาะส่วนว่าคำว่า swim นี่ก็คือคำกริยาแท้เนาะแปลว่าว่ายน้ำเนาะในประโยคนี้ก็จะแปลว่าปลาสามารถว่ายน้ำได้เนาะแต่ทีนี้เรามาดูอีกประโยคหนึ่งในรูปปฏิเสธเนาะอ่าปฏิเสธก็จะมีคำว่าไม่เนาะอ่าเหมือนเราไม่อยากกินขนมเราก็บอกว่าไม่เนาะเนี่ยเขาเรียกว่าอยากรูปปฏิเสธเนาะอ่ะทีนี้รูปรูปปฏิเสธตัวนี้เขาให้คำศัพท์คำว่า climb trees ก็คือปีนต้นไม้เนาะปลาปีนต้นไม้ไม่ได้เนาะเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง เราก็บอกว่า a fish can't climb trees เนาะ a fish เพราะว่าแปลแปลว่าปลาเนาะ can't เนาะแปลว่าไม่สามารถเนาะแปลว่าไม่สามารถเนาะเป็นรูปปฏิเสธเนาะก็เติมเครื่องหมายขีดอย่างนี้แล้วตัว t เนาะตัวนี้อ่าน can't เนาะจะเป็นแบบอังกฤษเนาะ can't จะเป็นอเมริกันเนาะเดี๋ยวครูอ่านแบบอังกฤษเนาะแบบคนอังกฤษเขาจะอ่าน can't เนาะแต่ฝรั่งเขาพอเข้าใจอยู่เนาะทั้ง can't หรือ can't เนาะอ่าแต่นี่คนนี้อันนี้คุณจะจำเนาะจะเราจะได้แยกกันว่า can ก็คือสามารถ can't ก็แปลว่าไม่ไม่สามารถเนาะ climb tree แปลว่าปีนต้นไม้เนาะในประโยคนี้ก็จะแปลว่า ปลาไม่สามารถปีนต้นไม้ได้นั่นเองเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกประโยคหนึ่งเนาะประโยคนี้เป็นลิงเนาะลิงภาษาอังกฤษก็คือคำว่า a monkey a monkey ลิงเนาะ can สามารถ climb ปีน trees ต้นไม้เนาะเราลองอ่านอีกครั้งเนาะพร้อมคุณครูนะ a monkey can climb trees ลิงสามารถปีนต้นไม้ได้เนาะต่อไปรูปเนี้ยลิงเนาะเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำมากเลยเนาะไม่ชอบว่ายน้ำเนาะอ่ะเราไม่สามารถว่ายน้ำได้เนาะอ่ะมีคำศัพท์คำว่าว่ายน้ำคือคำว่า swim เนาะถ้าเราจะบอกว่าลิงว่ายน้ำไม่ได้เนาะเราก็จะบอกว่า a monkey can't Swim เนาะ ปลาไม่สามารถว่ายน้ำได้เราจะเห็นรูปประโยคปฏิเสธเราสังเกตตรงนี้เนาะ สังเกตเครื่องหมายขีดแล้วมีตัว T เนี่ยเนาะจะเป็นรูปปฏิเสธเลยเนาะส่วนมากนะ อันนี้ไม่ปฏิเสธเพราะไม่มีเครื่องหมายขีดแล้วก็ตัว T เนาะ ทีนี้ในวันนี้เราจะเรียนเนาะในหนังสือของเราจะเป็นอย่างนี้แต่คุณครูแยกออกมาเนาะเราจะได้อ่านพร้อมกัน มีเด็กชายสองมีเด็กชายหนึ่งคนกับผู้เด็กผู้หญิงเนาะคุยกันเนาะในรูปนี้เป็นรูปของหมีแพนด้าเนาะหมีแพนด้าก็คือมีตัว P A N pan D A d a เนาะ panda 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 เขา ผู้ชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้อยากรู้ว่าแพนด้าปีนต้นไม้ได้เนาะก็ถามเด็กหญิงคนนี้เนาะ อ่าลองถามลองต้องอ่านพร้อมกันเนาะ Can a panda climb trees เนาะ Can a panda climb trees เนาะอ่ะเมื่อเราจะทำให้ประโยคบอกเล่าเนาะเมื่อกี้ก่อนหน้าเนี่ย ประโยคก่อนหน้าเนี่ยประโยคบอกเล่าเนาะคำว่า can เนี่ยเป็นกริยาช่วยเนาะจะอยู่หลังคำ คำนามก็คือคำว่าลิงเนาะทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนจากคำประโยคคำประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคคำถามให้เอาคำว่า can ขึ้นมาไว้ข้างหน้าเนาะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยคำว่า can จะมาอยู่ตรงหน้าเนาะตอนแรกอยู่อยู่ตรงตรงหลังนี้เนาะมันก็จะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามทันทีแล้วเราก็ขึ้นตัวท้ายให้เป็นเสียงสูงอย่างเช่น ลองอ่านอีกครั้งเนาะ Can a panda climb trees เนาะ tree อย่างงี้นะอ่ามันก็จะเป็นประโยคคำถามเนาะมันก็จะขึ้นเสียงสูงหน่อย ถ้าหมีแพนด้า ปีนต้นไม้ได้แล้วก็ตอบ yes แปลว่าใช่เนาะ yes ใช่ it แปลว่ามันเนาะ can สามารถเนาะเราลองพูดพูดเป็นประโยคเนาะ yes it can yes it can ใช่ มันสามารถเนาะคำว่า yes ก็มีตัว y e s เนาะ e s yes ใช่ it ก็มี it เนาะ it it can ก็แปลว่าสามารถอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในประโยคอีกประโยคหนึ่งเนาะ เด็กชายคนเนี้ยอยากรู้ว่าหมีแพนด้ามันว่ายน้ำได้ไหมเนาะก็ถามเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า Can a panda swim Can a panda swim เนาะอาจจะขึ้นเสียงสูงเนาะ อ่าเวลาแปลแล้วก็แปลเอาครับเอาประโยคอ่าประธานในประโยคมาก่อนเนาะแพนด้า สามารถ ว่ายน้ำได้ไหม หรือว่าได้หรือไม่เนาะได้ไหมเนาะหรือว่าได้ใช่หรือไม่เนาะแต่ประโยคนี้ควรจะแปลอย่างนี้ดีกว่าเนาะแพนด้าสามารถว่ายน้ำได้ไหมเนาะเนาะอ่ะเมื่อแพนด้าว่ายน้ำไม่ได้เนาะอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะตอบ no it can't เนาะ no it can't no แปลว่าไม่เนาะ it แปลว่ามัน can't แปลว่าไม่สามารถอยู่แล้วเนาะอ่า
Activity three. Talk with your friends.
อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูใน ห้าสิบสาม ในหนังสือเนาะ อ่าว่าเมื่ออ่า เสียงจริงๆเนาะเวลาฝรั่งเขาคุยกันมันจะเป็นยังไงเราลองฟังกันเนาะ
Climb trees. Swim.
ตรงนี้แล้วนะ
Can a panda climb trees?
Yes, it can.
Can it swim?
No, it can't.
Can a fish swim?
อ่ะเดี๋ยวลองมาอ่านตอนพร้อมกันเนาะคำศัพท์ของมันก็คือคำว่า climb tree ปีนต้นไม้เนาะ swim ว่ายน้ำเนาะถามเหมือนเราเมื่อกี้เลย Can a panda climb trees? มีแพนด้าปีนต้นไม้ได้ไหมอ่าเด็กหญิงผู้นี้ตอบ Yes, it can. ใช่มันสามารถปีนได้เนาะ Can it swim? No, it can't เนาะอ่าทำไมตัวนี้ใช้ it it ตัวนี้ก็แทน panda เนาะเมื่อฝรั่งเนี่ยเขาพูดเขาจะไม่พูดซ้ำกันสองครั้งเนาะอย่างเช่น อย่างมาประโยคเมื่อกี้คุณครูใช้คำว่า can a panda สองรอบเนาะแต่เนี่ยนี่เขาถามรอบแรกเขาถาม panda ไปแล้วเขาก็ใช้คำว่า it แทน it แทน panda ตัวนี้เลยเนาะอ่าอ่ะทีนี้เรามาดูในเล่มของแบบฝึกหัดของเราเนาะในหน้า หกสิบหก เนาะเขาดูตรงข้อ สี่ เนาะข้อนี้เราทำไปแล้วเนาะค่อยให้เรา read เนาะอ่าน and write แล้วก็เขียน the answers เนาะอ่าเขียนแล้วก็เอ่ออะไรนะ ตอบเนาะให้เราอ่านก่อนแล้วก็เขียนแล้วก็ตอบแล้วเราลองอ่านก่อนเนาะอย่างตัวอย่าง Can a deer climb trees? Deer ตัวนี้แปลว่ากวางเนาะอ่ากวางสามารถปีนต้นไม้ได้ไหมเนาะอ่าเนี่ยมีปลาโลมาผู้ชายกับผู้หญิงเนาะปลาโลมาตัวตัวตัวผู้หญิงเนาะก็บอกว่า No, it can't. No, it can't. ไม่ มันไม่สามารถ มันมันปีนไม่ได้เนาะ ต่อไปตัวนี้ถามอีก Can a fish swim? ปลาล่ะ ว่ายน้ำได้ไหม ปลาว่ายน้ำได้ไหม Yes, it can เนาะ มันสามารถได้ว่ายน้ำได้อยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดของเราเนาะ ข้อที่หนึ่งเขาถาม Can a giraffe fly? Can a giraffe fly? เนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ fly ตัวนี้แปลว่าบินเนาะ เราได้เรียนไปแล้วเนาะ ยีราฟบิน บินได้หรือไม่ บินได้ใช่ไหมอ่า บินได้หรือไม่ได้เนาะ อ่า ใครคิดว่าบินได้ยกมือ อ่า ใครคิดว่าบิน บินไม่ได้ยกมือ อ่า ข้อนี้เนาะ ตอบ no it can't เพราะว่ายีราฟมันบินไม่ได้เนาะ เราตอบว่ามันไม่บินไม่ได้เราก็ตอบ no it can't เนาะ เรามาดูข้อที่สอง Can a panda jump? Can a panda jump เนาะ มีแพนด้ากระโดดได้ไหมเนาะ สามารถกระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหมเอ่ย อ่า นะครับ ตอบนี้เนาะเขาบอกว่า no it can't ไม่ มันไม่สามารถกระโดดได้เหมือนกันเนาะ อ่า แพนด้าตัวหนักเนาะ ต่อไป Can a monkey climb trees? Can a monkey climb trees?
ลิงปีนต้นไม้ได้ไหมอ่าเป็นปีนปีนต้นไม้ได้ไหมอ่ะตอบอ่ะมันปีนได้ก็ตอบ yes it can เนาะ yes it can ใช่ มันสามารถปีนได้ ต่อไป can an elephant run? Can an elephant run? Run ตัวนี้แปลว่าวิ่งเนาะ ช้างวิ่งได้ไหมเนาะ ช้างสามารถวิ่งได้ไหมอ่า ตัวนี้ตอบ yes it can ใช่ มันวิ่งได้เนาะ ช้างวิ่งได้เนาะ วิ่งเร็วด้วยเนาะ อ่ะ ตัวนี้ทำไมใช้ an ไม่ใช้ a เพราะว่าคำศัพท์ของสัตว์ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยสระเนาะ ก็คือ a e i o u ขึ้นต้นด้วยตัว e เนาะ ก็เลยเป็น an เนาะ ถ้าเป็นพยัญชนะตัวอื่นเนาะ เป็นพยัญชนะใช้ตัว a เนาะ อ่ะ เรามาดูข้อที่ห้าเนาะ ข้อสุดท้าย Can a panda swim? Can a panda swim? หมีแพนด้าสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ อ่า ว่ายน้ำได้ไหม ตอบ no it can't เนาะ no it can't เนาะ อ่า สรุปเนื้อหาในวันนี้เนาะ ถ้าเราจะถามว่าสัตว์ตัวนี้สามารถทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมเนาะ เราก็เอาคำว่า can ก็คือคำว่าสามารถเนี่ยขึ้นนำหน้ามาเนาะ ตามด้วยสัตว์ แล้วก็คำกริยาเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เอา can เนาะ ก็คือสามารถนำหน้า แล้วก็ตามด้วยสัตว์เนาะ ชื่อสัตว์ แล้วก็คำกริยาเนาะ ตามด้วยเครื่องหมายคำถามเนาะ อ่ะ ถ้ามันปีนไม่ได้เนาะ แล้วถ้ามันทำไม่ได้เนาะ มันไม่สามารถก็บอกว่า no it can't เนาะ มีตัวขีดและตัว t เนาะ can't แปลว่าไม่สามารถ ถ้ามันทำได้เราก็ตอบ yes it can yes it can ใช่ มันสามารถเนาะจำไว้ว่าคำว่า yes y e s yes แปลว่าใช่ no แปลว่าไม่ใช่เนาะ อ่า วันนี้ครูก็มีเนื้อหาประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ take care นะครับ อ่า goodbye.